คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องเนสสายป่านสายจอยสายใจอีกเช่นเคยนะคะวันนี้มากับเกมมาจองเวสองหรือเส้นทางมาจองสองของค่าย pg นั่นเอง วันนี้มีทุนมาทั้งหมดห้าร้อยบาทนะคะก่อนอื่นขออนุญาตเปิด เป็นอันใหญ่ อ่ะเปิดไปที่ bet ห้ากันก่อนเลย สิบหมุน อ่ะเทอร์โบหน่อย งงเลยงงเลย งงใจ คูณ คูณ คูณมาจ้ะ โอ้โห สี่จุดห้า ไปต่อ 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 อืม ตึ้ง นี่ ยังไหลได้อยู่ คูณสาม อุ้ย สวยไม้นี้ ไม้นี้แจ่ม สำหรับเบทห้า โห ถือว่าแจ่มเลยแหละ สวยเลย super mega สองร้อยหกสิบ อ่ะ ไปกันต่อ โอเค bet สิบหน่อย ห้าจุดห้า ไป ไป อุ้ย scatter มา scatter มาแบบนี้ก็แจ่มดีครับผม หมุนฟรีสิบครั้งเริ่มเริ่ม ตัวคูณก็เพิ่มไปด้วย สูงสุดที่คูณสิบ ดูซิจะได้คูณสิบกับเขาไหม จะได้ใช้คูณสิบกับเขาไหม เออ แปดสิบเอ็ด ไปต่อ อุ้ย อย่าเพิ่งไหลทิ้งนี่ อย่าเพิ่งไหลทิ้งนี่ อะไรนี่ อ่า มาแล้ว คูณสี่ปะล่ะ โอ้โห ปึ๊บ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  อ่า คูณมาจ้ะ อย่างนั้นแหละ ไหลทีไหม อ่า คูณสิบ คูณสิบไหม คูณสิบ ยังได้อยู่ โอ้โห ปึ้ง โอ้โห ไหลทิ้งเลย อีกไม่กี่หมุนแล้ว อีกไม่กี่หมุนแล้ว ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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  โอ้ย สิบเอ็ด อ่ะ โอเคอ่ะ เบ็ดเสร็จฟรีนี้ได้มาทั้งหมด สองร้อยบาทสิบ อืมอืม โอเค ไป ไหลนอกกันต่อ ไหลนอกกันต่อเลย คูณสามไป หมับเข้าให้ ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนั้น อือหือ สองร้อยหกสิบห้า ไปกันต่อ โอ้ยสิบเอ็ดหรอ สามสิบหน่อย โอ้ยนิ่งกว่าที่คิด นิ่งกว่าที่คิด ร้อยสี่สิบสี่ มา มาดี มาดี คูณสาม ไปดี คูณห้าไป ปึ้ง โอ้โห เจอช็อตนี้ เจอช็อตนี้ไป สุดๆ บอกได้คำเดียวว่าสุดๆ อ่า super mega สี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ โอเคค่ะทุกคนเบ็ดเสร็จในวันนี้กำไรประมาณ สี่พัน กว่าๆนะคะคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาแฝงแต่อย่างใดฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย